สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงไทยอีกแล้วนะคะ เรื่องราวข่าวเศร้าปิดตำนานราชินีนักบู๊ของเมืองไทย หม่อมหลวงสุรีย์วัล สุริยงเสียชีวิตลงอย่างสงบ สิริอายุ ห้าสิบเก้า ปี สวดอภิธรรม ศาลา สิบสาม วัดศรีมหาธาตุบางเขน เป็นความสูญเสียอีกครั้งของวงการภาพยนตร์ไทยกับการจากไปของตำนานราชินีนักบู๊เมืองไทย หม่อมหลวงสุรีย์วัล สุริยง หม่อมหลวงสุริกร สุริยง ที่จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลมิชชั่น สิริอายุได้ ห้าสิบเก้า ปี หลังจากล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งเป็นผลมาจากโรคมะเร็งรังไข่ โดยเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลภูมิพล หลังจากผ่าตัดใหญ่แล้ว ได้ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลมิชชั่น และเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา กำหนดสวดพระอภิธรรม ณ ศาลา สิบสาม วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน วันจันทร์วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา รดน้ำศพ และมีสวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา พระราชทานเพลิงศพ วันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลอยอังคารที่สัตหีบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจดาราภาพยนตร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอไว้อาลัยในการจากไปอย่างสงบของหม่อมหลวงสุรีย์วัล สุริยง ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ